อึ้งหลังจากรู้ราคาคิมคอมพิวเตอร์ของน้องน้องอาชิราวๆที่เกือบเป็นแสนราคานี้พ่อยังอึ้ง โดยโพสต์นี้ของพ่อฟลุคเล่าให้ฟังว่าเมื่อตนนั้นเข้าไปเจอกับลูกชายพร้อมกับดูคอมพิวเตอร์และเครื่องใหม่เครื่องใหม่ว่าไปก่อนพี่พี่มาก่อนและพร้อมกับเขียนชมว่าใหม่ที่พี่พอเพิ่งโดนฆ่าว่าลูกลูกเขาจะลงทุนไปการลงทุนมีความเสี่ยงแต่การถ้าพ่อจะจ่ายลูกก็ไม่เสี่ยง วันนี้พ่อก็ได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งดีๆ สิ่งที่เด็กๆรุ่นนี้จะเข้าลงเขาลงทุนกันและอุปกรณ์ที่กับที่ทำเอาคุณพ่อถึงสะใภ้จนสะใภ้จนต้องถ่ายคลิปวิดีโอมาลงในมือถือบอกราคา บอกว่าราคาเจ็ดหลักหมื่นเท่าหมื่นบาทที่ที่ตนนั้นเป็นคนควักกระเป๋าซื้อให้ลูก ยังมีโมเมนต์